ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเวย์ครับสำหรับคอร์สนี้ผมคิดว่าอาจจะ advance ไปนิดนึงสำหรับมือใหม่ แต่สักแต่หากเป็นผู้ที่มีประสบการณ์แล้วก็ค่อนข้างที่นำมาต่อยอดได้พอสมควร
ขอบคุณมากครับครับผมอ่ะมัน
ภาวรันดาภูวิจิตรค่ะสำหรับคอร์สนี้นะคะก็เอ่อเชิงลึกมากแล้วก็สนุกสนานนะคะก็ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมจากที่เอ่อที่เคยไม่เคยรู้อะไรมาก่อนเนี้ยค่ะค่ะ
ขอบคุณมากครับครับผมอ่ะมาเลย
ครับสวัสดีครับชื่อปาล์มนะครับก็เป็นคอร์สที่สองครับที่ที่ได้เรียนกับอาจารย์ครับก็รู้สึกดีที่ที่ที่ได้มาเรียนครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณมากครับครับผมอ่ะท่านที่มาเลย
ชื่อเอนะครับอ่ามาเรียนนี่ก็ได้ความรู้เพิ่มเติมครับ จากที่ที่ที่ไม่เคยรู้มาเพราะว่าเพิ่งจะทำจริงจังในด้านนี้ก็ได้ความรู้ในการโปรโมทเว็บอะไรพวกนี้มากมายครับ
ขอบคุณมากครับครับผมอ่ะท่านพี่
ผมชื่อสืบครับก็ข้อนี้ก็โอเคครับอาจารย์สอนค่อนข้างละเอียดแล้วก็เป็นการอย่างสมควรครับ ก็ข้อนี้ก็ได้ความรู้มาเยอะเลยครับ
ขอบคุณมากครับครับผมอ่า
สวัสดีค่ะ ชื่อเชียร์พรนะคะ อันนี้เป็นคอร์สที่ สอง ที่มาเรียนนะคะ คอร์ส Advance นี้เป็นคอร์สที่ให้ความรู้มากขึ้น แล้วก็ให้เทคนิคเพิ่มเติมในการแก้ไขปัญหาในการลงขายใน eBay อะค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ อย่าเพิ่งกลับกันนะครับเอากลับไปแล้ว
ชื่อเดือนนะคะ มาเรียนคอร์สนี้กับอาจารย์ก็คอร์สที่ สอง แล้ว Advance ทำให้เรารู้มากขึ้น แล้วก็สามารถนำไปต่อยอดได้เยอะขึ้นเลยอะค่ะ
ขอบคุณมากครับอ่าท่านพี่อ้าวผมโอเค
ค่ะซาน่านะคะคอร์ส Advance ได้อะไรที่เอ่อได้ trick กลับไปบ้านเยอะมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับครับผมอ่าท่านพี่
สิริพงศ์นะครับ ก็มาเติมเต็มนะครับในส่วนที่ยังขาดจากการที่ปฏิบัติที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าน่าจะเอาไปใช้งานแล้วก็น่าจะแก้ไขปัญหาได้นะครับ
ขอบคุณมากครับอ่า
ครับชื่อโต้งครับมาจากเชียงใหม่นะครับ คอร์ส eBay Advance นี้เจ๋งจริงครับขอบอกว่าส่งเสริมการขายได้ดีมากเลยครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับครับผมอ่า
ผมสวัสดีครับผมเกมครับผมก็ได้มาเรียนคอร์สนี้แล้วได้ความรู้ขึ้นมาเยอะเลยครับได้สามารถต่อยอดและเพิ่มรายได้เพิ่มอะไรจากการที่เราขายอยู่ปัจจุบันนี้ได้เพิ่มอีกเยอะเลยครับและเข้าใจเข้าใจขั้นตอนและเข้าใจอย่างชัดเจนครับ
ขอบคุณมากครับครับผมอ่า
ไม่ต้องแล้วเนาะ
อ่าคุณคุณวเตศคุณส่งท้ายเลย
ผมทำแล้วส่งมาให้
ฮะ
ผมทำแล้วส่งมาให้
อ่ะโอเคดีกว่าอ่ะ
เออก็หลังจากผ่านไปปีครึ่งกลับมาเรียนอีกทีหนึ่งบอกเลยครับว่าความรู้มากกว่าเดิมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ